การนั่งสมาธิภาวนา เป็นการละกิเลส ไม่ใช่เพิ่มกิเลส เพิ่มกับละอันต่างกัน ทำบุญให้ทานก็เรียกว่าละกิเลส รักษาศีลห้าศีลแปดศีลสิบสองร้อยยี่สิบเจ็ด ก็เรียกว่าละกิเลส เจริญภาวนาก็ละกิเลส ฟังเทศน์ฟังธรรมก็ละกิเลส ไหว้พระสวดมนต์ก็ละกิเลส กิเลสกิเลสนั้น โดยย่อก็ไม่มากมายอะไร กิเลสความโกรธ กิเลสความโลภความอยาก กิเลสความหลง ก็คือโกรธโลภหลงนั่นเอง ย่นย่อเข้ามาก็ไม่มากมายอะไร แต่ว่าเมื่อละกิเลสนะ ละได้โดยยาก คือไม่อยากละมัน ใจมันชอบอยู่กับกิเลส จะเอาหนีไปไหนมันก็ไม่หนี มันจะอยู่กับกิเลส ท่านเปรียบอุปมาอย่างหนึ่งเหมือนกับว่าปลามันอยู่ในน้ำ ตั้งแต่เกิดมาปลามันก็เกิดในน้ำอยู่ในน้ำ เวลาคนไปจับมันขึ้นมา หรือดักได้ตัวมันขึ้นมา เอามาไว้บนมันมาอยู่ มัน ดิ้นลงไปหาน้ำ คือมันอยู่ในน้ำมานาน คำว่ากิเลสสามกองกิเลสความโกรธโลภหลง จะมากน้อยเท่าใดก็ตาม จิตใจนี่มันอยู่ในกิเลส มันเข้าอยู่ในกองกิเลส มันชอบคอพอใจอยู่กับกิเลส ไม่ชอบละ ไม่ชอบวาง การละกิเลสมันก็เกิดเป็นการยากไป เพราะมันไม่อยากละ ถ้าตั้งใจละจริงๆมันก็ละได้ เพราะมีตัวอย่างอยู่ องค์แรกที่ละได้ก่อนใครๆทั้งหมดก็เรียกว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าของเรานั้นเรียกว่าละได้ก่อนใครๆ ในสมัยที่พระพุทธเจ้าละดับกิเลสนั้น มนุษย์โลกมีอยู่ในโลกนี้มากน้อยเท่าไหร่ ก็ไม่มีคนใดคนหนึ่งละตัดมันได้กิเลสความโกรธโลภหลง เทวดาจะอยู่ในชั้นใดภูมิใดก็ตาม ไม่มีเทพไม่มีเทวดาเทวบุตรองค์ใดองค์หนึ่งคนใดคนหนึ่งละได้ แต่พระพุทธเจ้าของเราก็เลิกได้ละได้ ตลอดจนชั้นอินทร์ชั้นพรหม จะสูงเท่าไรเท่าไร เรียกว่าชั้นพรหมนี่เราสูงสุดในโลก ก็ไม่มี พญาอินทร์พญาพรหมเหล่านั้นตัดละกิเลสได้ แต่พระพุทธเจ้าของเราตัดได้ละได้เลิกได้ ไม่ส่งเสริมกิเลสอีก เดี๋ยวว่าละเว้น เมื่อพระองค์ละเว้นได้แล้วมันเป็นความสุขสะดวกสบายที่สุด แม้ว่าไม่มีความสุขสงบอันใดจะเท่าเทียมการละกิเลส พระองค์ก็เกิดเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา เมตตาสงสาร มนุษย์และสัตว์โลกทั้งหลาย ที่อยู่กับกิเลส ไม่ละกิเลส พระองค์ก็เมตตาสงสารโปรดสอนแนะนำตักเตือน นับตั้งแต่ หัดให้ เสียสละ มี วัตถุเข้าของทรัพย์สินเงินทอง ข้าวน้ำโภชนะอาหาร ก็ให้ ทำบุญทำทาน จะทานให้ใครก็ทานได้ทานให้สัตว์สิ่งเดรัจฉานก็ทานได้ แต่ผลก็น้อยเพราะว่าสัตว์มันไม่มีศีลมีธรรม หรือทานให้คนธรรมดาสามัญ คนทุกข์คนยากก็ได้บุญ แต่มันได้น้อย จนให้ทาน แก่สมณะชีพราหมณ์ ผู้จำศีลภาวนา ผู้ได้สำเร็จมรรคผลนิพพานก็มีผลมากขึ้นไป แล้วก็สอนให้รักษาศีล ศีลห้าก็ได้ให้เว้นจากฆ่าสัตว์ฆ่าคนฆ่าใครก็ตาม ทำความเดือดร้อนให้แก่มนุษย์และสัตว์ ทั้งหลาย ตัวเล็กที่สุดหรือตัวใหญ่ที่สุดท่านก็ไม่ให้ฆ่าไม่ให้ทำลาย เพราะว่าไปฆ่าสัตว์ฆ่าคนก็ตาม คนสัตว์เหล่านั้นเขาก็เดือดร้อนวุ่นวาย เมื่อไปทำแล้วความเดือดร้อนวุ่นวายของสัตว์ทั้งหลายเรียกว่ามันเป็นทุกข์ ทุกข์อย่างนั้นแหละมันมาให้คนเราได้รับอีก เพราะเราไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิต อย่างผู้ไม่รักษาศีลปาณาติบาต เกิดมาก็อายุสั้นพลันตาย อายุยังไม่มากก็ตาย ทีนี้โบราณท่านก็ให้รักษาศีล อายุจะได้ยืนยาวคราวไกล คนรักษาศีลอายุยืนย่อมมีตัวอย่างมากมายอยู่เหมือนกัน อย่างในยุคปัจจุบันนี้ กระบวนพระกรรมฐานลูกศิษย์หลวงปู่มั่น ก็ดูจะมีหลวงปู่แหวน ซึ่งเราทุกคน ที่นั่งอยู่นี่ถ้าหากว่ามาบวชมาเรียนนานแล้ว ก็จะได้ไปกราบไปไหว้ท่าน จะได้เห็นร่างกายสังขารของท่าน จะได้ไปทำบุญสุนทานกับท่าน ฟังเทศน์ฟังธรรมท่าน อันนี้ก็แสดงว่า ผู้ไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตมาแต่เล็กแต่น้อย คือท่านบวชมาตั้งแต่เป็นสามเณรน้อย ก็สมหลักเกณฑ์ที่ท่านว่าผู้ไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตอายุยืน ยืนก็ยืนไปอยู่สมควร จนพระกรรมฐานสมัยนี้ไม่มีองค์ใดถึงท่านเรียกว่าอายุเก้าสิบเก้าปี จึงได้ดับขันธ์ จุติตายไปมรณภาพไป ก็เป็นหลักเตือนใจเราทุกคนว่าผู้รักษาศีลปาณาติบาตนั้นไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต มีอายุยืนยาวคราวไกล มันเป็นความจริงคือว่าปรากฏการอยู่แล้ว ในสมัยครั้งพระพุทธเจ้า เลยร้อยปีไปก็มี จึงมีว่าบางท่านบางองค์ อายุได้ร้อยยี่สิบปีหรือว่าร้อยสาวปี ขอให้อายุได้ร้อยสาวภาษาเหนือเขาว่ายี่สิบนั้นน่ะเป็นสาวปี เวลาลูกหลานไปกราบไปไหว้เพิ่นก็ให้พรว่าให้อายุ ยืนยาวข่าวไกลได้ร้อยสาวปี แต่ว่าจะเพียงแต่ให้พรเท่านั้นไม่ได้ ต้องรักษาศีล คำพูดมันพูดได้แต่ว่าถ้าไปทำศีลฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ถ้าฆ่าคนแล้วก็บาปใหญ่ คนที่เป็นใบ้เป็นบ้าเสียจริตผิดมนุษย์ จนร้องไห้บ่มีกลางวันกลางคืนก็มี ผ้าบ่นุ่ง บ่มีสติสตังเนี่ยเพิ่นว่าโทษของการฆ่ามนุษย์ ถ้าฆ่ามนุษย์ผู้มีคุณคือบิดามารดาผู้บังเกิดเกล้าก็ยิ่งไปใหญ่อีก อันนี้มีตัวอย่างอยู่คือว่า <coughs> พระโมคคัลลาเถระ เป็นอัครสาวกเบื้องซ้ายเหมือนแขนพระหัตถ์แขนซ้ายพระพุทธเจ้า ช่วยเผยแผ่พระพุทธศาสนาเพราะท่านองค์นี้ เหาะเหินเดินอากาศไปได้ทั่วโลก จนหลง หลงทางมาหาพระพุทธเจ้า เรียกว่าโมคคัลลาหลงทีปก็ เหาะได้ก็ไปเรื่อยเหมือนนกบินได้นะ ไปไกลใจจนกระทั่งว่าอีมันอยู่ที่ไหนก็บ่โอ้แผ่นดินที่ เรามา เกิดหาแผ่นดินไม่พบละ ตรงนั้นก็ ฆ่าบิดามารดามานมนานแล้ว แต่เวลาท่านฆ่านั้นก็ฆ่าชาติเดียวเท่านั้น พ่อแม่ตาบอด ไปเชื่อคำเมียเสียพี่น้องเขา เลยบาปใหญ่ ตั้งแต่นั้นมาเราเกิดมาชาติใดชาติใดก็ดี นอกจากอายุสั้นแล้วก็ต้องมีผู้มาฆ่ามาแกงมา ตายแบบนั้นแบบตายหงทุกชาติ จนได้ห้าร้อยชาติ กับชาติปัจจุบันนี้ ชาติปัจจุบันนี้ ท่านเหาะเหินเดินอากาศไปได้ แต่โจรก็มาฆ่าได้เพราะบาปที่ทำไว้ มาล้อมกุฏิท่านครั้งหนึ่ง ก็ซานออกไปก็พ้นไป นานๆก็มาล้อมจะฆ่าอีกครั้งที่สอง ก็ เหาะไปซานไปก็พ้นไป แล้วครั้งที่สามนานๆก็มาล้อมกุฏิอีก จะฆ่าให้ตายท่านก็เลยเข้าภาวนาดูว่า ทำไมจึงเป็นอย่างนี้ เล็งอดีตการไปก็ไปเห็นตัวเอง ฆ่าพ่อฆ่าแม่เกิดในชาตินั้น จึงมีโทษ ถึงห้าร้อยชาติ เวลาโทษเช่นนั้นมาถึงมันไม่เหมือนคำพูดที่เราฟังนี้ โจรห้าร้อยน่ะมันตีคนละ คนละ ปั๊บเดียวก็กระดูกมุน <coughs> กระดูกไม่เหลือ ดังนั้นอย่าไปหัดเป็นคนใจดุร้าย ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต หรือเห็นว่ายงตัวมันน้อยหนึ่งฆ่ามันก็ได้ มันก็บาปเหมือนกัน มันเดือดร้อน อย่าไปเอาแบบฝรั่งมาสอนศาสนาเมืองไทย ศาสนา ศาสนาคริสต์ มันสอนว่า สัตว์สิ่งเดรัจฉาน เป็ดไก่ปูปลาที่จะกินนั้น โพดให้มันไปสวรรค์ ไม่บาป ทีนี้เขาก็ย้อนคำแล้ว ถ้าฆ่าให้ตายก็ไปสวรรค์ก็ถ้าอย่างนั้นก็ฆ่า อาจารย์ผู้สอนศาสนาคริสต์ให้ตายจะเอาไหม ไม่เอา นั่นแหละเขาจะฆ่าตัวไม่ยอม ขันตัวจะกินสัตว์ฆ่ามันไปสวรรค์เขาจะฆ่าตัวเองให้ไปสวรรค์ไม่ยอมไม่ไม่ให้ฆ่า อันนี้แหละเราต้องไก่กองพิจารณาให้ดี การฆ่าการประหัตประสานมันมาจากความโกรธ มันคิดไปในทางโกรธมันก็หยุดไม่ได้มันจะไปฆ่ากันทำลายกัน ความจริงสัตว์ทั้งหลายมันห่วงชีวิต ดูใจของเราทีเดียว เวลาใดใจวุ่นวาย ไม่ภาวนาไม่สงบ ยุงมากวนก็จะฆ่าท่าเดียว ไม่ว่าใครจะทำอะไรพูดอะไรมันใจมันก็จะฆ่าท่าเดียวมันโกรธ ต้องละเลิกความโกรธความไม่พอใจ ในคนในสัตว์ในวัตถุธาตุทั้งหลาย จงเร่งภาวนาพุทโธในดวงใจให้นิ่งแน่วเป็นดวงเดียว จะได้เลิกได้ละได้ตัดได้ปล่อยความโกรธความโลภความหลง จึงจำเป็นต้องภาวนา เพื่อละกิเลสทำลายกิเลส ความโกรธโลภหลง ถ้าเราว่าน้อยก็เหมือนกับว่าสามกองแต่ว่าว่ามากมันก็มาก กิเลสมันมีพันห้าตัณหาร้อยแปดมากมาย แต่ว่าเวลาจะเลิกจะละจะ ฆ่าจะทำลายกิเลส ภาวนาลงไปที่ใจ ที่จิต มันจิตใจคนเรานี้ก็มันเป็นของลึกลับอยู่ ถ้าเราไม่ภาวนาหรือภาวนายังไม่เป็น ก็ไม่รู้หรอกตัวกิเลสมันเป็นตัวยังไง เพราะมันไปยึดไปถือกิเลสเป็นตัวเราของเราล่ะมันก็ไม่มีตัวหาที่เลิกที่ละไม่ได้ แท้จริงมันก็อยู่ที่ใจอยู่ที่ตัวเรานั่นแหละ เมื่อจิตใจเรามีความรักความห่วงชีวิตของตัวเองไม่อยากเจ็บไม่อยากตาย ก็ต้องคิดว่าสัตว์อื่นคนอื่นผู้อื่นเขาก็ไม่อยากเจ็บไม่อยากแก่ไม่อยาก พลัดพรากจากของรักของชอบใจไม่อยากตายเหมือนกันกับเรา เราอย่าไปคิดฆ่าคิดทำลายกันเพ่งเล็งให้แก่มนุษย์ และสัตว์ทั้งหลายจงพากันอยู่เย็นเป็นสุขเถิด ข้าพเจ้าไม่เบียดเบียนสัตว์ทั้งหลายขอให้สัตว์ทั้งหลายอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย ส่วนกว้างๆท่านให้เพ่งเล็งไปว่า เบื้องบนแต่ภวัคคผมลงมา เบื้องต่ำแต่อเวจีมหานรกขึ้นมา ลงกลมหมื่นจักรวาล อนันตาจัก แสนโกฏจักรวาลอนันตาจักรวาล มนุษย์และสัตว์ทั้งหลาย ที่อยู่ในที่กล่าวมานี้ จงพากันอยู่เย็นเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย ข้าพเจ้าไม่เบียดเบียนสัตว์ทั้งหลาย ขอให้สัตว์ทั้งหลายอย่าเบียดเบียนซึ่งกันและกัน เพ่งอย่างนี้นั่นเรียกว่า เป็นการละกิเลสไม่อาฆาตพยาบาทจองเวรกับมนุษย์และสัตว์ทั้งหลาย ถ้าไปเบียดเบียนกันไม่มีเมตตาแล้วมันก็เป็นทุกข์ เป็นทุกข์เดือดร้อนวุ่นวายไม่จบไม่สิ้น จึงให้พากันรีบเร่งตั้งใจภาวนา อย่านิ่งดูดาย และอย่าเข้าใจว่ากิเลสมันเลิกไม่ได้ละไม่ได้ คือเราไม่ภาวนาไม่พิจารณาให้เกิดปัญญา มันก็โผกโกรธไว้พยาบาทอาฆาตจองเวร เป็นไปเพื่อความทุกข์ความเร่าร้อน จงภาวนาทุกลมหายใจเข้าออกเอาลมหายใจเข้าออกมัดจิตใจ พระพุทธเจ้าพระองค์ภาวนาเอาลมหายใจมัดจิตมัดใจไม่ให้ไปที่อื่น จิตใจก็สงบระงับตั้งมั่นเที่ยงตรงลงไปได้ เราทุกคนก็มีลมหายใจเข้าลมหายใจออก คนไหนผู้ใดไม่มีลมหายใจเข้าออกคือคนตาย เป็นสัตว์ก็สัตว์ที่ตายไปแล้ว ถ้าจัดสัตว์ยังเป็นอยู่มันต้องมีลมหายใจ เดี๋ยวนี้เรามีลมหายใจหรือไม่ มีอยู่ทุกคน ถ้าไม่มีลมหายใจจะมานั่ง ภาวนาพุทโธได้หรือไม่ได้ ยุบยอบนอนไปหมดละ จะเปื่อยเน่าผุพังลงไปเลยไม่มีอะไรจะตั้งอยู่ได้ คนเราถ้าไม่มีใจคลองอยู่นะ ไม่ได้ และเตือนจิตใจของตัวเองให้รู้ว่าการเกิดมาชาติหนึ่งอย่างเวลานี้ ต้องตายหนหนึ่งไม่ตายถึงสองหน ต้องมีความตายเป็นผลที่สุด เมื่อความตายมาถึงแล้วเราจะไปร้องเรียกให้ผู้หนึ่งผู้ใดมาช่วย ไม่ได้ เกิดโรคชนิดใดขึ้นมาถ้ารุนแรงมันก็ตายได้ทุกอย่างโรคนะ แต่ถ้ายังไม่รุนแรงมันก็ยังไม่ตาย เสวยทุกขเวทนาไปต่างๆนานา การภาวนานี่แหละเป็นการ ทำลายล้างกิเลสความโกรธ ละกิเลสความโกรธละกิเลสความโลภละกิเลสความหลง ทุกสิ่งทุกอย่างรวมแล้วเรียกว่าทานศีลภาวนาบารมีสามสิบทัศ เป็นการเลิกละกิเลสความโกรธโลภหลงในจิตใจของเราทุกๆคน ฉะนั้นต้องภาวนาทำความเพียรละกิเลสตัดกิเลสฆ่ากิเลสทำลายกิเลส ความโกรธโลภหลงอันนี้ให้มันหมดไปสิ้นไป สิ้นไปหมดไปได้เร็วเท่าใดก็มีความสุขสบายเท่านั้น ไม่ต้องไปรอให้มันแก่ชรา เมื่อนั้นเมื่อนี้ไม่ต้องรอละ พระพุทธเจ้าสอนสาวกทั้งหลายในครั้งพุทธกาลโน้น เด็กๆขนาดเจ็ดขวบท่านก็สอนให้ภาวนาละกิเลสตัดกิเลสความโกรธโลภหลงนี่แหละให้หมดไปสิ้นไปได้ เป็นหลักเป็นฐานปรากฏการณ์ ในแบบแผนตำนานว่ามันทำได้เลิกได้ละได้ แล้วไม่ใช่มันเลิกได้ละได้เป็นไปเองคือท่านเหล่านั้น ตั้งใจภาวนาทำความเพียรละกิเลส จนเลิกได้ละได้จริงๆ นั่นแหละสถานที่ฆ่ากิเลสให้ตายคลายกิเลสให้ออก จากจิตใจของผู้ปฏิบัติแล้วก็ไม่ต้องมาเป็นทุกข์เป็นร้อนในโลกนี้อีกต่อไป จึงให้พวกเราทั้งหลายตั้งอกตั้งใจปฏิบัติบูชาภาวนา รักษาศีล คนที่ไม่รักษาศีลมีแต่ความเดือดร้อน คนไม่รักษาศีลเปปานาก็อายุสั้นพลันตาย คนไม่รักษาศีลอทินนา ลักขโมยวัตถุเข้าของผู้อื่น มีอะไรขึ้นมาเป็นสมบัติของตัวเองก็มีโจรมีขโมยคอยลักขโมยอยู่ตลอดกาล ฉะนั้นให้ทุกๆคนจงสังวรระวัง โทษต่างๆที่เราทำไปมันย้อนคืนมาให้เราได้รับ เป็นทุกข์เป็นร้อนตลอดกาล ถ้าเราภาวนาเลิกละความชั่วเสียหายต่างๆให้มันเบาไปบางไปหมดไปสิ้นไปในที่สุด นั่นแหละเราจะเห็นผล ไม่ต้องไปคอยเอาผล ให้เพียรละเพียรวางกิเลสในใจของเรา ให้มันลดน้อยถอยลงไปโดยลำดับ จึงจะสมควร นี่เป็นโอบายเตือนให้เราบำเพ็ญทานรักษาศีลภาวนา ปฏิบัติบูชาในทางพุทธศาสนา แล้วผลมันจะสะท้อนย้อนเข้ามาในใจของเรา จิตใจจะได้สุขสงบเยือกเย็น ในพระธรรมวินัย ดังแสดงมาก็สมควรด้วยกาลเวลาเอวังก็มีด้วยประกาศฉะนี้ สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโลโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีเทคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลัง